ตอนนี้เราก็อยู่กับ Yamaha PG-1 นะครับ เดี๋ยววันนี้จะเอา เจ้า Yamaha นะครับคันนี้ ไปออกแคมป์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ลองรีวิวข้อดีข้อเสียนะครับ หลังจากที่รับรถมาแล้ว รถขี่ดีมากครับ ขี่ไปแล้ว 400 กิโลนะครับ ขับเล่น ของแต่งก็นิดหน่อย ก็เดี๋ยวรอดูของแต่งของทาง <coughs> ร้านในไทยนะครับ ว่าจะมีอะไรมาให้เล่นบ้างครับ ตอนนี้ก็เห็นมีของแต่งออกมา บ้างแล้วนะครับ บางร้านที่ทำพวกของแต่งรถวิบากนะครับ ก็น่าสนใจ อันนี้ก็คิดไว้ว่าเดี๋ยวจะ เอาเป็นตะแกรงเบาะไหมหรือจะใส่กล่องท้ายนะครับ แล้วก็อันนี้ เป็นสัมภาระนะครับ ที่เราจะขนไปวันนี้ กล่องแคมป์นะครับ อุปกรณ์ครบ เครื่องครัว แบตเตอรี่ ครับ แล้วก็เต็นท์1อันที่รองนอน1อันนะครับ จากการที่ใช้งานมา คร่าวๆนะครับ ก็ ถือว่าเป็นรถที่ ขับนิ่มนวลนะครับ แล้วก็เกียร์ ค่อนข้างนิ่ม โช้ค หน้านี่ ใช้ได้นะครับ ระยะยุบเยอะ ส่วนโช้คหลังนี่ต้อง ถ้าเดิมๆก็โอเคใช้งานได้ แต่ถ้า ต้องบรรทุกของอาจจะต้องเปลี่ยน โช้คหลังหน่อยนะครับ เพื่อให้มันปรับ preload ได้ เพราะถ้าบรรทุกหนักแล้วเวลาเข้าโค้งอาจจะมีอาการ ย้วยนิดนึง อันนี้เดี๋ยวก็ ค่อยๆแต่งไป เดี๋ยววันนี้เราไป แคมปิ้งกันครับ ที่ร้านเบียร์ตะหนวดเขาโด่งลพบุรีนะครับ ลองเซ็ตอุปกรณ์แล้วก็ลองนอนดูว่า มันขาดเหลืออะไรอีกนะครับ เพราะผมตั้งใจว่าจะเอาคันนี้นะครับ ขับไปเที่ยวนะครับ ไกลๆนะครับ อาจจะไปหลายวันนะครับ ตอนแรกตั้งใจว่าจะเอาแกนฟิลาโน่ไปแต่ว่า มาคิดดูแล้วมัน ในเรื่องเม็ดสายพานอะไรเงี้ยครับ คิดว่ามันอาจจะต้อง service บ่อย ถ้าเป็นรถโซ่มันน่าจะ โอเคกว่าตอบโจทย์กว่า แต่ก็เห็นพี่ๆนะครับ ในหลายๆช่องเขาก็เอากันไปได้นะครับ ก็เป็นสายแบกเดอะแบกนะครับ แต่งกันแบบเป็น touring เต็มเลย อันนี้ก็ต้องยอมใจจริงๆ แต่คือ ผมอยากได้รถเกียร์มากกว่านะครับ ก็เลยเลือกไอ้เจ้า Yamaha PG-1 มานะครับ ตอนแรกชอบ Honda CT 125 นะครับ ตอนนั้นก็ลังเลอยู่ว่า ถ้าเอา Honda มาแล้ว ราคามันไปเบียดกับพวก 500X พวกอะไรเงี้ยครับ แต่ก็ อีกแล้วครับ ตอนนี้อยากได้รถเล็กมากกว่ารถใหญ่ เพราะว่าเคยขับรถใหญ่มาแล้วมันเหนื่อยครับ มันหนัก เพราะว่าบางทีบางพื้นที่ที่เราอยากเข้าไปเงี้ยครับ ถ้ามันเป็นรถเล็กมันน่าจะตอบโจทย์มากกว่า ก็เลยเลือก เป็นไอ้เจ้ายามาฮ่าคันนี้มานะครับ เดี๋ยวเรามาเซตของเซตอุปกรณ์กันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปออกแคมป์กันครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เตรียมตัวไปออกแคมป์ สายแบก ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว ไปเจอกันที่ ลานแคมป์กันนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวจะมาบอกข้อดีข้อเสียนะครับ ก็คือ ข้อดีนะครับ ก็คือเป็นรถที่ มีน้ำหนักนะครับ ค่อนข้าง control ง่ายนะครับ ไม่เบาจนเกินไปนะครับ แล้วก็ ข้อเสียนะครับ ยางดังครับ ถ้าสำหรับในการเดินทางยาวๆ หรือทางไกลๆ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่าถ้าเรามาลงทางที่แบบ เป็นทางลุยๆแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันก็ตอบโจทย์นะครับ กับยางสเปคนี้ แต่ในใจก็คิดว่าอาจจะ เปลี่ยนเป็นยาง M Tracker นะครับ ที่มันดอกเตี้ยกว่านี้นิดนึง เสียงน่าจะ ลดลงไปได้บ้างนะครับ อันนี้เราก็จะถึง ลานเบียร์ตาหนวดแล้วนะครับ ทางเข้าก็ประมาณนี้นะครับ มีร้านอาหารขายนะครับ เครื่องดื่ม ต่างๆ ก็ ลองเข้ามาเที่ยวมาแคมป์กันได้นะครับ บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ ที่นี่ก็มีไฟ มีน้ำ มีห้องน้ำให้ใช้บริการนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ลานกัน
มุมโดน มุมโดน
อันนี้มาแบบ โอ้ ยังไม่ได้คัดนะอ่ะ
โอเคพี่ ขอบคุณครับ
ถึงแล้วครับ เขาโดลพบุรี วันนี้มานอน ลองมาเทสอุปกรณ์ ถ้าเราออกทริปมันจะพร้อมไหม ขาดอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะเอา อยากไปจังหวัดตาก วันนี้ลองมาเทส ดูว่า ต้องซื้ออะไรอีก กับการนอนในต่างจังหวัด ถ้าเราออกเดินทางก็น่าจะประมาณท่านี้เลย อุปกรณ์ เอาแบบนี้ครับง่ายๆ อันนี้เป็นพี่ชายนะครับที่ กางเต็นท์ด้วยกันบ่อย แคมปิ้งด้วยกันบ่อย อันนี้ก็คุมโทน เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่า กางแล้วมันจะเป็นท่าไหน อันนี้เขาโดลพบุรีนะครับ ที่นี่เป็นลานเบียร์นะครับ เป็นลานเบียร์ด้วยแคมปิ้งได้ด้วยนะครับ ค่าที่พักค่านั่นก็คนละ100นะครับ มีห้องน้ำให้นะครับ มีปลั๊กไฟให้ ถ้าปกติร้านเปิดเขาก็จะมีอาหารขาย มีเบียร์ขายอะไรด้วยนะครับ ออกไปหน้าปากทางนี่ก็ไม่ไกลนะครับ มีร้านค้าขายของนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว ลองกางเต็นท์ก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูกล่องครับ อุปกรณ์ของเรา มีอะไรบ้างนะครับ มีกล่องครับ นี่ชิ้น กระทะเหล็กนะครับ แก้ว อันนี้ก็เป็นพวกเครื่องปรุงนะครับ นี่ก็แผ่นรองนะครับ เสาทาร์ป ช้อน ไฟ ที่เติมลม เก้าอี้นะครับ แล้วก็ทาร์ป สมอ เตาปิ้ง ขาตั้งกล้อง แล้วก็ไฟอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้
ขึ้นก็อยู่นะ แมวเลยร้องให้เป็น
พี่โป้งเอางานมาทำด้วยเหรอครับ เอางานมาทำด้วยเหรอครับ
About you. I've been thinking about us. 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 About you. About you. About you. I've been thinking about us.
นี่ก็ เตรียมตัวนอนครับ นี่ เต็นท์เรา มีพัดลม อยู่ในเต็นท์หมด ประมาณนี้ นอนกันดีกว่า แบตเปิดได้เหลือ4 ชั่วโมง เก็บของเสร็จแล้วนะครับเรียบร้อย ก็เป็นร้าน เบียร์ รีวิวนะครับ นี่ก็เป็นห้องน้ำ มีฝักบัวให้อาบน้ำครับ มี2 ห้อง มี2 ห้อง ประมาณนี้ครับร้านเบียร์ตาหนวด เดี๋ยว เจอกันที่ลานหน้าครับ ตอนนี้ของก็ใกล้จะครบแล้ว น่าจะเหลือพวกชุดเครื่องนอนนะครับ ที่จะต้องซื้อเพิ่มหรือปรับเปลี่ยน หรืออาจจะเต็นท์นะครับ ต้องเพิ่มไซส์อีกนิดนึง ยังไงก็ ว่ากันนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชม เจอกันครับ